Wrist, wrist ข้อมือ ข้อมือ Fist, fist กำปั้น กำปั้น Knuckles, knuckles ข้อนิ้วมือ ข้อนิ้วมือ Middle finger, middle finger นิ้วกลาง นิ้วกลาง Thumb, thumb นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง Or you can say นิ้วหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือ Pinky finger, pinky finger นิ้วก้อย นิ้วก้อย Index finger, index finger นิ้วชี้ นิ้วชี้ Ring finger, ring finger นิ้วนาง นิ้วนาง Palm, palm ฝ่ามือ ฝ่ามือ Hand, hand มือ มือ Finger, finger นิ้ว นิ้ว